นะคะแล้วก็ คุณสันธนะเนี่ย เชื่อเถอะค่ะดิฉันเชื่อเลยว่ามันต้มคนดู เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะบอกว่าเคลียร์กันได้แล้วไม่มีประเด็นอะไรอะไปแตกไปหักอะไรได้นะคะมันเหมือนกับว่า เรื่องนี้นะคะถ้าจะมองกันให้จริงๆแล้วก็คือ เสี่ยโป้เองก็พูดเสมือนหนึ่งกับว่าเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรบิณฑ์เลยนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็ ไปหาสันธนะและสันธนะก็เป็นคนที่ จัดการเรื่องนี้เลยเพราะว่าก็ให้สัมภาษณ์ออกมาแล้วนะคะว่าเรื่องแบบนี้พอมาถึงตัวเองแล้วจะทำเฉยได้ยังไง นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาผิดบิณฑ์เนี่ยนะคะข้อหาหนักปมเสื้อสีชมพูเนี่ย ดิฉันเชื่อค่ะ ดิฉันฟันธงเลยค่ะว่าเอาไม่เอาผิดละค่ะ ประเดี๋ยวก็จะต้องมีการเคลียร์กัน บิณฑ์เป็นใคร นะคะบิณฑ์อยู่ในวงการนี้มาตั้งเท่าไหร่นะคะสุดท้ายเนี่ยเชื่อไหมคะว่า เดี๋ยวมันจะกลับกลายนะคะหวยไปลงที่เสี่ยโป้หรือเปล่า ดูให้ดีๆนะคะและถ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยทำเรื่องนี้จริง นะคะดิฉันก็นึกไปถึงช่วงของ หมอหยองหรือใครๆหลายๆคนที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกันอย่างนี้ นะสุดท้ายดิฉันเชื่อค่ะว่าเรื่องนี้โอละพ่อแน่นอนนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะหรือจะมีการ พูดง่ายๆว่าตัดตอนอะไรกันหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ๆก็คือ ดิฉันไม่เชื่อว่าเขาจะเอาจริงเอาจังกันขนาดนั้นนะคะมันเหมือนเป็นการจุดกระแสหรือสร้างประเด็นอะไรสักอย่าง เหมือนตอนนั้นที่บอกว่าเงินที่รับบริจาคมานะคะเงินที่บริจาคเรื่องน้ำท่วม426 ล้านเนี่ย ก็มีการตีกันบอกว่าโอ้โห บิณฑ์เนี่ยนะคะไม่ได้คือพูดง่ายๆว่าไม่มีเอาเงินไปใช้อะไรอมหรือเปล่าอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วบิณฑ์ก็บอกว่าไม่อม นะคะบิลหรือใบเสร็จทุกอย่างอยู่ที่บ้านมีเป็นลังๆเลยอยากจะดูก็มาดูแต่ไม่ให้เอาออกไป นะคือถ้าคนที่มองก็ต้องรู้นะคะว่า ใบเสร็จหรือบิลอะไรพวกนี้นะคะ มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าเวลาที่เขาแจกสตางค์เขาไม่ได้แจกแบบว่ามีใบเสร็จ นะเขาเดินแจกไปอย่างเงี้ยนะคะบ้านนั้น 5,000 บ้านนี้เท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่รับก็ถือว่าตัวเองได้ถูกไหมคะใครจะมาเป็นพยานให้ เพราะว่าบิณฑ์แจกเขาอ่ะบิณฑ์ให้ตังเขาเขาจะมาเป็นพยานทำร้ายบิณฑ์ทำไม นะคะและบิณฑ์ก็พูดว่าตัวเองเนี่ยนะคะทำอยู่ตรงนี้มานะคะหลายสิบปีแล้ว ไม่เคยที่จะเอาเงินบริจาคไปใช้นอกลู่นอกทางเขายืนยันมั่นเหมาะคุณจะไปเอาอะไรกับเขาล่ะฮะเพราะว่าเงินบริจาคเหล่านี้มันไม่ได้ผ่านองค์กรมันไม่ได้มีการผ่านกันมาแบบเป็นลายลักษณ์อักษรหรืออะไรมันเป็นการโอนเข้าบัญชีแล้วบิณฑ์ก็เอาไปใช้แล้วคนที่ให้เขาก็โอเค คนที่สงสัยคือคนที่ไม่ได้ให้ นะฮะส่วนคนที่ให้เขาไม่ได้ว่าอะไรเพราะเขาปลื้มเขาชอบเขาก็ให้กัน เนี่ยแหละค่ะ อีกประเด็นนี้ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะก็จะเงียบ นะแล้วในที่สุดเนี่ยก็เคลียร์กันได้อาจจะเคลียร์ใจกันหรืออะไรกันนะคะคุณสันธนะก็ต้องนะไม่รู้เหมือนกันว่าออกตัวแรงขนาดนี้นะคะแล้วถ้าเกิดทั้งสองคนเขาไปแอบดีกันแล้วจะว่ายังไง นะส่วนอีกเรื่องนึงก็คือแรมโบ้ วันนี้แรมโบ้ออกมาจวกคนน้นคนนี้จวกพรรคเพื่อไทยจวก สมาชิกพรรคเพื่อไทย นะคะดิฉันอยากจะบอกว่าความจริงแล้วคุณไม่ต้องไปจวกอะไรเลยนะคะเพราะเวลาที่แรมโบ้ออกมาจวก ใครก็แล้วแต่นะคะมันตีกลับเข้าตัวเองค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณพูด นะหรือคนที่คุณกำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่เนี่ยมันเป็นคนที่คุณเองก็เคยอยู่กับเขา เคยทำงานกับเขายิ่งทำมันก็ยิ่งทำให้ตัวเองนะฮะดูไม่ดีแต่เขาก็ยังทำเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรนอกจากนี้ไปแล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยดูมีคุณค่าหรือดูมีผลงานหรือดูว่านะคะเพื่อแสดงให้เห็นว่าเนี่ยของจริงนะไม่ได้แกล้ง นะมาจริงๆเพราะฉะนั้นต้องด่านายเก่าไว้เยอะๆนะคะจะได้ตัวเองจะได้เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นเลยค่ะ วันนี้จะด่าใครก็ตามที่อยู่ ฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยนะคะหรือจะเป็นนปช.บ้านเก่าของตัวเองก็แล้วแต่ นะด่าไปก็เท่านั้นเพราะวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นบทบาทนะคะในทางการเมืองวันนี้เลยวันนี้การเมืองจริงๆเนี่ยพุ่งเป้าไปที่คณะราษฎร แล้วก็เห็นไหมฮะแม้กระทั่ง Big Mountain มันก็ไม่ได้กลายเป็น Big Mountain ธรรมดาแล้ว นะฮะ Big Mountain ยังมีคนร้อง1 2 3 4 5ไอเหี้ยตู่ นะฮะแล้วก็ยัง มีคนตะโกนบอกว่า เผด็จการจงพินาศ ราษฎรจงเจริญอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ยังมีคนเอาเป็ดเหลืองไปเล่นมีการ แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะฮะถึงการอุ้มหายของอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์แบบเนี้ย นะฮะนี่คือสิ่งที่คนเนี่ยหันไปจับตามองวันนี้ไม่ได้มีใครสนใจนะคะว่าเสื้อแดงจะทำอะไรทักษิณจะทำอะไรนปช.จะทำอะไร เพราะมันเหมือนกับว่าเด็กรุ่นนี้หรือคนรุ่นนี้ที่ออกมาเนี่ยนะคะเขาก้าวข้ามพวกนั้นไปหมดแล้ว อยู่แต่ว่าคนที่โดนเขาก้าวข้ามเนี่ยจะรู้สึกตัวไหม นะคะสังเกตดูได้ค่ะ แล้วแม้กระทั่งการแสดงดนตรีนะคะประเทศนี้ก็ยังไม่มีอิสระเสรี ดนตรีมันเป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่ามันเป็นภาษาสากลค่ะ เวลาเราฟังเพลงเนี่ยนะคะสมมุติว่าเพลงนั้นเนี่ย เป็นเพลงภาษาต่างประเทศที่เราไม่รู้จักเลยเราฟังไม่ออกสักคำเลย แต่ภาษาของเพลงคือดนตรีถ้ามันเพราะนะคะมันเพราะมันจะเป็นภาษาอะไรมันก็เพราะอะนะเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ดิฉันบอกว่าเขายิ่งเพิ่มจำนวนคนที่จะออกมาค้านนะคะ เพราะมันอ้างไม่ได้เลยค่ะว่าเรื่องโควิดเนี่ย เนื่องจากเวลาที่เขาจะจัดงานเขาก็ต้องมีการขออนุญาต ต้องมีการมันต้องมีการขออนุญาตนั่นแหละแล้วคุณก็ได้มีการอนุญาตเขาแล้ว ส่วนจะมาอ้างว่านะคะให้ยุติไปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วยังคงแสดงกันอยู่ก็หมายความว่าไม่เชื่อฟังคำสั่ง หมายความว่าละเมิดพรก.หมายความว่าละเมิด เรื่องของกฎหมายควบคุมโรคนู่นนี่นั่น ถ้าจะมีกฎหมายอันนี้แล้วจะบังคับใช้ให้มัน เด็ดขาด คุณไปอนุญาตให้เขาจัดงานทำไมนึกไม่ออกเลยว่าคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะมันไม่ใช่งานสวดมนต์ข้ามปีที่คนไปนั่งงึมงำงึมงำกันอยู่ นะเมื่อมีคอนเสิร์ตคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็ออกไปเต้น นะมันต้องออกไปสนุกสนานคือดิฉันบอกว่าในตอนที่คุณอนุญาตหมายความว่าคุณนึกภาพไม่ออกเหรอว่าคนที่มากันเป็นหมื่นๆคนในสถานที่ที่มันกว้างขนาดนั้นเนี่ยนะคะเขาจะมาทำอะไรคะมานั่งสมาธิเหรอ มากางเต็นท์นอนดูดาวเหรอฮะไม่ใช่ เมื่อมันมีมหกรรมดนตรีใหญ่ขนาดนั้นแล้วดิฉันบอกว่าเสียดายนะคะ เพราะว่าการจัดงานใหญ่ๆอย่างนี้ในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของดนตรีเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ที่เมื่อก่อนนี้มันมีฟูลมูนปาร์ตี้อะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นงานเนี้ยคนมันก็เลยไปเยอะ นะคะแล้วสุดท้ายรัฐบาลทำยังไงคะแจ้งความเอาผิดคนจัดตอนแรกนะบอกว่าเล็งไว้ด้วยนะคะว่าจะเอาผิดคนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่ไปงานด้วยไหมดิฉันบอกว่ามีปัญญาทำหรือฮะหลายกี่หมื่นคน นะคะ ดังนั้นคุณจะมาปฏิเสธได้ไหมเมื่อกี้ดิฉันดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าใครจะไปเอาเรื่องของโรคพวกนี้นะคะมาเล่นการเมืองหรืออะไร คือมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องดนตรีแหละค่ะทุกอย่างนะเขาก็มองเป็นการเมืองกันหมด ถามว่าถ้าในคืนวันเสาร์นะคะไม่มีการเล่นดนตรีที่มัน เชื่อมโยงไปยังการเมือง หรือนะคะไม่มองเป็นว่า Big Mountain นั้นก็คือคณะราษฎรย่อยๆนะคะ อีกอันหนึ่งที่ดิฉันบอกว่ามันเกิดความกลัวค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่ไปที่ เขาใหญ่เนี่ยหรือไปที่งาน Big Mountain เนี่ย ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่แก่ๆอย่างดิฉันเนี่ยไม่รู้จะไปทำไม คนเหล่านี้นะคะเมื่อไปรวมกันอยู่มากๆแล้วแสดงออกอย่างนั้นมันยิ่งทำให้เห็นว่าโอ้โห นะคะ ถ้าปล่อยให้แสดงต่อไปเนี่ยนะคะมันจะแสดงอะไรกันอีกมันจะเอาอะไรออกมาอีก มันเหมือนกับว่าคณะราษฎรเนี่ยนะคะได้ไปฝังตัวกันอยู่ที่ Big Mountain ซะเลย และไม่ใช่คณะราษฎรค่ะ แต่กลายเป็นว่ากลุ่มคนเหล่านี้อีกหน่อยจะเป็นคณะราษฎรหรือไม่ และกลุ่มคนเหล่านี้นะคะจะกลายเป็นพวกที่ร่วมกันต่อต้านรัฐบาลด้วยใช่ไหม นี่ต่างหากนะที่เขากลัว แล้วดิฉันบอกว่าสมมุตินะคะว่า ในการแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าสมมุติว่าปล่อยให้ไป ดิฉันว่าไม่ได้มีแค่นะคะเท่าที่แสดงเท่านั้นมันจะต้องมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าที่ไปเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มพวกชู3นิ้วนะคะคือคนทั่วๆไปนั่นแหละ พอเวลาไปถึงตรงนั้นเขาก็แสดงออกในสิ่งที่เขาคิด ทีนี้ดิฉันถามว่าเมื่อมีการไม่ให้จัด หลายคนก็โพสต์ให้กำลังใจนะคะป๋าเต็ดบอกว่าทำดีที่สุดแล้วและดิฉันก็บอกว่าเขามีความรับผิดชอบพอนะถึงขนาดที่จะคืนเงินค่าตั๋วให้อะไรให้แต่หลายคนก็ยินดีที่จะไม่รับเพราะรู้ว่าเนี่ยการที่สั่งยุติเนี่ยนะคะเรื่องของโรคหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นข้ออ้าง เพราะทำไมฮะ ในการชุมนุมนะฮะหรือการทำกิจกรรมอะไรก็หลายๆอย่าง หรือแม้กระทั่งจะมีการจัดงานกาชาดหรืออะไรอย่างเงี้ยดิฉันอยากบอกว่า ให้เอาโมเดลอันนี้ไปใช้ไหมฮะและที่คุณกำลังประชาสัมพันธ์ว่าจะให้มีการท่องเที่ยวจะกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ แต่ในขณะเดียวกันพอเห็นคนไปรวมกันอยู่มากๆซึ่งเขามีระบบคัดกรองนะฮะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ปล่อยให้คนเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่านะฮะรัฐบาลทำแบบนี้ แล้วคนที่อยู่ที่นั่นสมมุติว่ามี 50,000 คน เขาชอบคุณไหมคะ 50,000 คนนี่นะคะไม่พอใจคุณทั้งนั้น เพราะว่าที่เขาไปดูเนี่ยเขาเสียเงินเข้าไปดู ไม่ได้ดูฟรีแล้วเป็นอะไรที่เขาก็อยากจะสนุกสนานหลังจากที่ประเทศเรามันมีการล็อกดาวน์มันมีนู่นนี่นั่นมานะคะที่คนเนี่ยมันจะต้องสูญเสีย ความบันเทิงความสุขที่ปกติหาได้ง่ายๆนะเมื่อมีการจัดงานอย่างนี้นะคะพอเขาแห่กันไปแล้วรัฐบาลไปสั่งให้หยุด 4-5 หมื่นคนที่ไป ไม่มีใครพอใจแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะแล้วเนี่ยเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ทั้งที่จริงๆแล้วนะคะถ้ารัฐบาลเนี่ย ดิฉันอยากจะบอกว่า ถ้าคุณกลัวเรื่องของโควิด นะคะคุณไปดูตามชายแดน ไอ้ที่มันมีการลักลอบกันเข้ามาเยอะแยะมากมาย นะคะแล้วถ้ากลัวโควิดไม่ต้องจัดงานอะไรทั้งสิ้น ดิฉันยังบอกเลยนะคะบอกว่าถ้า Big Mountain เนี่ย ไอ้พวกที่ไปเที่ยว หรือพวกนักดนตรีใส่เสื้อเหลืองให้หมดเลยดูสิคะว่าเขาจะว่าไหม ก็มันเป็นกันอย่างนี้ค่ะนะฮะและประชาชนที่เขา ดูข่าวบางคนเนี่ยนะคะถึงกับเม้นว่ายังไงรู้ไหมคะ หัดมีความรับผิดชอบซะมั่งถ้าเกิดติดโรคอะไรกันขึ้นมาจะว่ายังไง ดิฉันอยากจะ <laughs> นะคะอยากจะถามเหมือนกันนะคะว่าเอาอะไรคิดสรุปเลยก็คือกลัวจะไม่ต้องทำหาอะไรเลยเหรอฮะ กลัวก็คือกลัวการคัดกรองยังมีนะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคนที่กาดตกจริงๆนะมันไม่ใช่ประชาชน งานเนี้ยดิฉันบอกเลยว่าเสียกับเสียค่ะ รัฐบาลไม่มีบวกเลยนะคะลบอย่างเดียวส่วนไอ้พวกที่เห็นด้วยกับรัฐบาลมันมีอยู่ไม่เท่าไหร่ละค่ะเพราะสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ย มันไม่มีใครที่จะชอบนะคะในการที่จะมีการมาบังคับหรืออะไรกันโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆนะคะ ดิฉันได้ฟังหลายคนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็บอกว่า คือ นะคะในขณะที่คุณอเนกนะคะบอกว่าอีกประมาณ5ปีเราจะมีจรวดเราจะมีนู่นนี่นั่นแต่ในขณะเดียวกันนะคะเวลาที่มีการจัดกิจกรรมอะไรนะก็ทำกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นความเจริญที่ว่าดิฉันบอกว่ามันจะมาจากไหน มันไม่มีนะคะเพราะว่าคุณปิดกั้นกันแบบนี้ นะคะการแสดงดนตรีมันเป็นอะไรที่ บ่งบอกนะคะถึงสิทธิเสรีภาพของประเทศนั้นๆแต่วันนี้มันเป็นแบบนี้โดยอ้างโควิด โดยอ้างโรคติดต่อซึ่งก็เผอิญมันเกิดการระบาดกันขึ้นมาและที่น่าตกใจนะคะ ที่น่าตกใจก็คือ นายกประกาศนะคะบอกว่า ถ้ายังขืนนะคะทำแบบนี้อีก เดี๋ยวจะล็อกดาวน์ประเทศอีกโอ้โห ยังลำบากยากเข็ญกันไม่พอใช่ไหมคะ บอกว่าถ้าเกิดว่ายังมี การทำแบบนี้อีกหรือไม่เชื่อฟัง เดี๋ยวจะล็อกดาวน์อีก ดูสิคะ ไม่มีวิธีคิดอย่างอื่นเลยค่ะ